สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า โอ้ โชว์หัวฟูก่อนอันดับแรก มากินข้าวกับลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง ลาบปลาดุกแล้วก็หมูปิ้ง ผักก็มีแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่กินหลาย ข้าวเหนียวห่อน้อยห่อหนึ่ง เพราะว่าจัดหนักมาตลอด รู้สึกว่ากางเกงจะเริ่มคับอีกแล้ว กินกันเลยจ้ะพี่น้อง ขอกินเบาๆลง ผักอันนี้ขออนุญาตบ่กินเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าสะระแหน่เนาะ บ้านเฮาเอิ้นสะระแหน่นี่ กับผักแพว กินบ่ได้พี่น้องจ้า กินแล้วคางแข็ง น้ำลายแห้ง ผิดกรรม ผิดกรรมแม่ลูกอ่อน กินบ่ได้เลยพี่น้อง ลูกใหญ่ 5 ขวบแล้วยังกินบ่ได้อยู่ 6 ขวบแล้ว ยำบ่ได้ <coughs> น้ำลายแห้งกับหม่องเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ยังไคอยู่พี่น้อง คันกินเข้าไปน้ำลายแห้งก็ แต่ว่าก็ยังจั่งสิได้ แต่คันผักแพวหั่นบ่ได้เลยพี่น้อง กินซื่อๆก็น้ำลายแห้ง บ่มีผักพี่น้องเอ้ย <coughs> อยากได้ผักมา ไปซื้อแล้ว เพิ่นมีแต่แบงค์พัน เพิ่นบ่มีทอนเลยบ่ได้ซ้ำ หิวข้าวกินอะไรแซ่บเด้อเนาะพี่น้อง ลูก 6 ขวบแล้ว จริงๆ อะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ย <coughs> จริงๆ ผักแพวอะ บ่แม่น 6 ขวบก็ผิดเด้อพี่น้อง ผิดแต่ลูกคนแรก ผิดแต่มีลูกคนแรก แกะไปบ่กินดอก ผิดแต่ลูกคนแรก แล้วก็มีลูกคนที่สอง คือผิดต่อเนื่องเลย ผักแพวนี่ได้กินบ่ได้เลย ตั้งแต่มีลูกมาพี่น้องจ๋า กินได้ทุกอย่าง ยกเว้นผักแพวกินบ่ได้ ผักแพวกับผักอันนี้บ่ผิด เอ้ย ผักแพวกับผักอันนี้ผิด แต่ว่าชะอมบ่ผิดเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลอดลูกได้เดือนเดียวก็ซัดเลยชะอม กินไข่ลูก ไข่เป็ดอะพี่น้องจ้า เวลากินกับผักแพวแซ่บเนาะ ท้องนี่บ่ผิด กินบ่ได้ ไปหาผักตัวอื่นมาแกล้มแทนเอา หาหอมบั่ว หอมบั่ว หอมกระเทียมแกล้มเอา ผักชี ผักหอมป้อมบ้านเฮา สดติดคอ น้ำส้มจ้ะพี่น้องจ้า ไป ถ้าบ่กินข้าว ถ้ากินข้าวเป็นหยังมักกินน้ำนำตลอดเลยพี่น้อง มักกินข้าวกั้น เอ้ย มักกินน้ำกั้นตลอด แต่ว่ากินน้ำเข้าไปแล้วก็กินได้บ่หลาย มันก็จะเริ่มอิ่ม สามสี่คำกินให้เบิดพี่น้อง ออก <coughs> โชว์พี่น้องซื่อๆ <laughs> กินบ่ได้ กินบ่ได้ก็ไคอยู่ กินมันบ่เป็นหยัง ถืกกินได้อยู่ แต่เป็นผักแพวถืกกินบ่ได้ ท้องแข็งไปเลย บ่ได้กินหมูเลยจ้ะพี่น้อง กินแต่อันนี้กะ ตัวเฟือล่ะอิ่ม ไปแล้วพี่น้องจ้า อิ่มแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มาติดตามมารับชมคลิปกัน มาเม้นมาไลค์ให้กันนะจ๊ะพี่น้องจ้า สัญกะยาก็จะกลับไปเยี่ยมไปไลค์พี่น้องให้ครบสุผู้สุคน หากใครที่สัญกะยาไม่ได้ไปนะ ก็คือประมาณว่าสัญกะยาไม่เห็นเด้อค่ะพี่น้องจ้า โอ้ พี่น้อง ก้างคา สัญกะยาบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ถ้าเห็นก็จะรีบกลับไปหาให้ทันทีทันใด เพราะว่าก็มีหลายๆ พี่น้องเนาะ เพิ่นมาติดตาม บางคนเพิ่นก็บ่เม้น เพิ่นก็มาซื่อๆ ซี้ บางทีสัญกะยาก็บ่เห็น เพราะว่าการแจ้งเตือนของสัญกะยามีปัญหานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เข้าดูไม่ได้ อาศัยตรงที่ว่าไปดูตรงที่ผู้คนโชว์ โชว์ตรงผู้คนติดตาม แล้วก็ดูตรงคอมเมนต์เอานะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเข้าดูการแจ้งเตือนไม่ได้ ก็เลยบ่ฮู้ว่าไผมามั่งบ่มามั่งนะคะพี่น้องจ๋า ฉะนั้นถ้าพี่น้องมาแล้ว เม้นให้สัญกะยาเห็นก็ดีเด้อจ้ะ เป็นพี่น้องสัญกะยาจะได้กลับไปเยี่ยมไปยามไปหาให้มันครบสุผู้สุคนนะคะพี่น้องจ๋า ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า